ภาพล่าสุดสายฟ้า พายุ น้องพายุผอมลงมาก แต่งานนี้มีคนอ้วนแทน ล่าสุดทางด้านคุณแม่ชมพู่ อารยาก็พาฝาแฝดน้องสายฟ้า พายุนั้นไปรดน้ำดำหัวและล้างเท้าให้กับคุณยายหนิง ซึ่งวันนี้ทางด้านคุณยายหนิงนั้นก็ได้ออกมาทำไก่อบปี๊บให้หลานๆฝาแฝดได้กิน ทางด้านคุณแม่ชมพู่ อารยาก็เลยได้ถ่ายคลิปมาอวดขั้นตอนการทำ โดยมีสองแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุเป็นผู้ช่วย แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นสังเกตเห็นน้องพายุที่ผอมลงไปเยอะ แต่ทางด้านพี่สายฟ้านั้นก็ดูอวบอิ่มขึ้นมาจนผิดหูผิดตากันเลยทีเดียว
ไก่สำเร็จ สำเร็จรูป คุณสายฟ้าคุณอวบอันไปหรือเปล่า อวบอันไหมคะ จะทำยังไง
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ